ครับ มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลง เล็กน้อยติดแล้ว พากันติดแล้วครับนี่ ดอกกระเจียวกระโปง ติดแล้ว ความเปลี่ยนแปลง ครับ ฮอดปีหน้าคือสิใหญ่จักหน่อย กล้วยก็เริ่มติดนะครับ เกษตรมือใหม่ครับเกษตรมือใหม่ ข้องกับคู่ขาด ครับ กำลังจะติดกำลังจะงาม โอ้เลี้ยง เลี้ยงหวกไว้พร้อมครับหวกอึ่ง ครับ น้ำบกนี่จากหวกหวกอึ่งเด้อครับ ไปไต่อึ่งมาปล่อยสิบกว่าแม่ รอเบิ่งน้ำมื้อแลงฝนบ่ตกมื้อแลงสิได้สูบน้ำใส่ครับ ครับติดแล้ว อ๋อ ต้นนี้ตายครับ มันสิบ่เหลือดอก แห้ง ตายแห้ง โอ้ยังยังยังบ่ทันตาย ปรุงหน่ออยู่ ครับ ก็มีผักหวานนำ กับเบี้ยผักหวาน เกษตรมือใหม่นะครับเนาะ ตกกาไว้พร้อม เพื่อจะดำนา น้ำบก ครับ มื้อนี้คือได้ปลูกกล้วยมาปลูกอยู่สิบกว่าหลุม ครับ ครับ กล้วยเนาะครับเนาะ ได้มาสิบกว่าหลุม เกษตรใหม่ เฮ็ดไปซั่นล่ะครับจักสิเป็นจั่งใด ห่ามันติดห่ามันงามให้ เดือนนี้คือ ปลูก หมากสีดา ครับหม้องนี้สิปลูกบ้านครับ ตรงนี้สิปลูกบ้าน เถียงนาก็ว่าได้ เสาเอามาแล้ว เอา ส่ำนี้ล่ะครับ